จริงๆพี่
มาแล้วหนุ่มใหญ่เนาะร้านเหรียญทองโฮมพัดอยู่ตั้งอยู่ที่สามแยกบ้านหนองแวงนะครับเนาะ
คุยกัน
มาแล้วครับ
ภาษา
มาแล้ว มาแล
ภาษาเลยภาษาเพื่อนแล้วกันเนาะ
้ว ฝากไปด้วยนะครับ
พี่น้องเราเป็นพี่น้องกันเราไม่ซีเรียสหรอก
พี่น้อง
เรากินข้าวด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน เวลาพลาดเราก็พลาดด้วยกัน
เออ
เอาเหรอ
เอา
จริงเหรอ
เออ
ผมไม่พลาด
เออ
วันนี้เราอยู่กับใครไม่รู้นะครับผมเอาลงจริงนะเสี่ยบอยวันนี้คลิปนี้ผมจะเอาลงจริง
เอาเหรอ อ๋ออ่ะ
คุณ
นี้ดีใจครับวันนี้ดีใจเนี่ย เสียดายที่เชฟยันไม่มาครับวันนี้
ครับ
กับ เมโกะนะช่องเมโกะใช่ไหม
ดีดีนะเมียผมอนุญาตออกบ้านได้วันนี้
ครับ
ช่องเมโกะคนไม่มาถ้ามาวันนี้นะนี่แหละผมย่างหูหมูครับเผื่อว่าผมคัดสรรไปเลยหูหมูตัวนี้หูหมูเล็กครับ
ครับผม
หมูเล็กตัวนี้ประมาณ90 โล70โลนี่แหละไม่ถึงนี่แหละไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย
เออบอกแล้วติดหลอดไฟหลอดดีเด้อ
หูมันจะสั้นๆนะครับเนาะ
ติดหลอดหนึ่งได้จากหลอดหนึ่งมันค่อยแจ้งเวลาเขาถ่าย
เนี่ย
เจ้าหินบอจะฟ้าเฝ้า
ติดหลอดไฟสักหลอดหน่อย
ติดบางนี้เนี่ย
นี่มันมีหลอดไฟอยู่แต่ว่ามันขาดเขาไม่ได้เปิด
บอก
โอ
นี่
อ๋อ้ ผมไม่40 บาทเอง
บอกเดี๋ยวมืออื่นบอกมันหลอดไฟแล้วขาดนี่สวิตช์มันสิ้น หมดไม่เข่าถ้าเขาเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็ได้เพราะว่า
ไม่นะไม่มีขายจะไป จะเอามาบริจาค
นี่มันมีสวิตช์ เปลี่ยนแต่สวิตช์ไฟมันก็ออกแล้ว
ไม่จริงเอาเงินมาหน่อยตัวหนึ่งก็ได้
เอาแล้วครับเสียเห็บจะเล่นดอกปัด
เดี๋ยวจะให้เขาจะสปอนไลท์มัน
อันนี้เราสองคน
ออกมา
อะไรนะอะไรนะพี่ลุงพลเคยพูดเลยนะ
ฮะ
ว่า
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าอะไรนะเราสองคนเป็นพี่น้องท้องเดียวกันหรือเปล่าทำไมหน้าตาเหมือนกัน
โอ้ทำไมหน้าตาเหมือนกันอย่างนั้นอ่ะ
นั่นแหละ
ผม
เออ
ลูก
หล่อกว่าเยอะนะพี่
จริง
เออผมหล่อกว่า
คนนี้หลอกจริง
เออ
ลุงพลเคยถามผม
คนนี้เหมือนนักมวย
<laughs> เราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
แต่เราไม่ได้เป็นพ่อแม่ท้องเดียวกันเรา
มาก่อน
นี่แหละครับ
โตมาก็มารู้จักกันประมาณ 5 ปีเนาะ
มารู้จักกัน 5 ปีแล้ว
5 ปี
แต่ไม่เคยไปสังสรรค์ไม่เคยไป
อืม
ไม่ได้สังสรรค์หรอกเพราะว่า
นั่ง กินอะไรกัน
ไปรู้จักครั้งแรกที่ไหนครับ
อยู่ร้านนี่แหละผมมากินเบียร์อยู่นี่แหละ
ร้าน มากินเบียร์อยู่นี่
ดูถือขวดเบียร์นั่งกินนี้เหรอ
ไม่ผมมากินที่ร้านแก
กินที่ร้าน
บ้า
มานั่งกินที่ร้านนั่งคุยไปคุยมาอ้าวอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
มานั่งอยู่นี่แหละ นั่นแหละ
ก็เลยมาคุยกันเป็นเพื่อนกันแกก็เลยแนะนำผมมาซื้อที่ตรงนี้
บ้า
แอน
ที่ตรงนี้
ใช่ใช่
ใช่
แต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่
เขาชิงแต่หน้าไปก่อน
ตรงสี่แยก กุเรือคำ
อ๋อ
เขาชิงไปก่อน
ทีแรกเขาจะขายผมพอเนี่ยพอเสี่ยบอยแกไปคุยว่าเสี่ยอ๊อดจะมาซื้อนะ
เราจะมาซื้อ
มันก็มีคนมากกว่าเรา
เขาก็มา
<laughs> เขา
อ๋อ
ซื้อไว้ก่อน
ก็หอบเงินมาซื้ออะไรพรุ่งนี้เช้า
นั่นแหละครับ
หลังจากที่เรามาดู
อืม
นั่นแหละครับ
ก็ชิงแต่หน้าไปสรุปก็ไม่ได้เป็นที่ผมแต่ว่าจะ
ไม่ได้
ครับ
มาอยู่กับเสี่ยบอยแหละ
จะมาอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่า
โครงการตอนนั้นเฮียออสว่าจะซื้อมาทำตลาด
ใช่ มาทำตลาดผมจะทำตลาดให้
ให้คนเช่า
จะให้คนเช่าจะทำตลาดเป็น
ให้คนเช่า
นั่นแหละ
ตลาดกุดเรือคำให้คนมาเช่าให้มันมี การซื้อขาย
ครับ
เพิ่มรายงานอะไรรายได้ก็ว่ากันไป คือผมคิดทำความเจริญไว้ก่อน
ครับ
นั่นแหละ
เรื่องค้าขายที่หลัง
โอ้ตอนนั้นเนี่ยคือบริเวณนี้ไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เป็นป่าใช่พี่
มันเป็นป่าแล้วตรงนี้นะ
เป็นป่า
เป็นป่าใช่
ป่ากลาง
อีหลีนี่บ่
เออ
ห้วย
นั่นแหละ
เจ้าคันเจ้าบ่บอกข่อยข่อยบ่เชื่อเด้
มัน
เป็นป่าผม
เป็นป่ากลางเมือง
มันเจริญมากตอนเนี้ย
อืมมันเป็นป่ากลางเมือง
มันเป็นป่าแล้วผมวันนั้นผมมาเล่นกับเสี่ยบอย
อืม อืม
ครับ
เสี่ยบอยก็เลยพูดให้ฟังว่าห่วย เนี่ยว่าหมอนี่เขาก็สิขายได้เขาประกาศขายมา 3 ปีแล้วบ่สนใจบ่ซั่น
อืม
โอ
อืม้
ผมก็ห่วยไปพาไปหาเจ้าของที่ดูผมว่านะ
เจ้าของที่ก็จะไปหาเพิ่น
เปิดใจเสี่ยอ๊อด
เออ
เฮือนผู้ใด
ก็ไปหาเจ้าของที่เลย
นั่นแหละ
มันโชว์เกินไปนะครับขออนุญาตนะครับ
เอามานี่เอามานี่
อืม
แต่ว่าไปพาไปหาเจ้าของที่หน่อย
อืม
ไปคุยกับเจ้าของที่เสร็จปุ๊บผมก็พาแม่ผมมาเลยพรุ่งนี้เช้า
ครับผม
อืมแม่เพิ่นก็มา
โอ้
มาคุยตกลงเรื่องราคาคุยเรื่องซื้อขาย
ย่างเบิ่งแหละ อืม
ครับ
อีก เท่าไหร่นะ30 วันจะเอาเงินมาจ่าย
อืม
พอข่าวแพร่กระจายไปว่าผมจะมาซื้อ ห่วย
มีคนซื้อไปก่อน
กี่วันนะ3 วันบอก
ประมาณ 3 วัน
3 วันก็หอบเงินสดมาซื้อตัดหน้าผมเลย
อืม
โอ
ก็ค้นเจ้าของทุกวันนี่แหละ
เขาเพิ่งก็ประกาศราคาหลายปีเลยไม่เคยซื้อ
เออ ไม่มีใครสนใจเลย
อืม
พอเสี่ยเหรียญทองเออ
เดี๋ยวออดมาถามมันเท่านั้น บ่เกิน3 มื้อ
มันเป็นทุกที่พี่เวลาผมสนใจที่แปลงไหนมันเป็น
มาเกินสามมื้อ เออ เพราะว่าเขาคงมองว่าท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์เนี่ย
อืม
ตรงไหนถ้า เหรียญทองซื้อปุ๊บเนี่ย เสี่ยอ๊อดซื้อปุ๊บเนี่ย ตรงนั้น
มันต้องมีแนวล่ะ
อืม
มันต้องมีแนวล่ะ
อืม
ย่าน
ใช่มันเป็นทุกที่ไม่อย่างนั้นจริง
อืม
เวลาผมจะซื้อที่โคตรลำบากเลย
อืม
ครับผม
ต้องไปแบบเงียบๆถ้าไปเงียบๆก็ไม่ได้ซื้อ
ตกลงหน้าเหมือนกันจริงๆนะ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
มันเหมือนพี่น้องกันเลย ยังไงมันตกลงยังไงชี้แจงหน่อย
โอ้ไม่ต้องชี้แจงมากครับเมียคนละคนอยู่
ไม่
<laughs>
<laughs> คนละสไตล์ด้วย
มีคนละสไตล์ครับ
เมียเขาหน้ายิ้มเมียผมบู
โอ
มั้นยำเมียผม
ไม่น่าเชื่อว่าคุณสองคนจะไม่รู้จักกันนะ
ใช่ใช่รู้จักกัน
เออ
อืมนั่นแหละ
แต่ก็ยินดีรู้จักเขาเขาเป็นผู้ชายที่รักครอบครัว
อืม
รับผิดชอบหน้าที่การงานขาดไม่มีขาดตกบกพร่อง
เออ
แต่ก่อนผมชวนกินเหล้ากินเบียร์ตลอดนะแกไม่กิน
โอ้เหรอ
เพิ่งมากินตอนที่คบกับพี่แหละ
เอาจริงๆ อืม
เพิ่งมากินกับผมช่องมานาสตอรี่นะ
ถูกต้อง
อืมอืม
โอ้บ้านแตกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
นะ
ผมอาจจะทำบ้านเขาแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ไหม
แตกหรือเปล่าเสี่ยบอส
<laughs> มามามา
เสี่ยบอย
อืมมันอยู่ในวงการมันต้องยังไงล่ะเนาะนั่งคุยกัน
เอาเปิดใจแล้ววันเนี้ยลำบากใจไหมว่าตั้งแต่มาเปิด YouTube เนี่ย
ไม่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 มันเป็นความชอบของผมอยู่แล้ว
โอ
ผมคิดอยาก้จะทำตั้งนานแล้ว
ผมชอบพูด
ชอบพูดชอบว่าชอบสนุกสนาน
ผมชอบคนอื่น
เออ ชอบความสุข
ชอบความสุข
อืม อืมนี่แหละ
ผมชอบเที่ยวผมชอบเลาะ
ผมชอบเลาะ
แต่ว่าโลกมันกลมเนาะ
โลกกลม
เนี่ย คนนี้อยู่นู่นเลยนะ
อืม
ตำบลโนนสว่างใช่ไหม
หนองแมงใต้
น้องแมงใต้อืม
<laughs>
น้องแมงใต้
โอ้ แล้วคนนี้อยู่ เป็นเพื่อนหลานผมไหมนะ
บอก
เออ
โลกมันกลมเนาะ อันนี้ก็อยู่โซ่พิสัยอืมโลกมันกลม
เป็นเพื่อนหลานผมไหมนี่ อยู่โซ่พิสัยเด้
แน่นครับ
เออ
อืม
แล้วมันเหมือนกับว่าพอมาแล้วมันเหมือนกับว่าทำไมมาสนิทกันอย่างเงี้ย
เราก็เข้ากันได้ปกติ
อืม
เออ
เหมือนเรารู้จักกันมานาน
อืม
เออ
<laughs> โลกกลมโลกกลม
เออ วันไปเจอหลานอยู่บอกว่าเออ
เหมือนเราคุยกันเราไม่มีก็เขินนะพี่เนาะไม่ใช่แบบ
เออ
เราต้องวางตัววางมาดอะไรเราคุยกันปกติแบบ
เออ
เหมือนรู้จักกันมานานอ่ะ
ใช่
เหมือนปกติแบบ
เป็นเพื่อนหลานสมัยเรียนอยู่มัธยม
อืม
ถามอบตต้น ถามผู้ใหญ่บ้าน ถามไอ้ดอม รู้จักหมดเลย
อืม
เออ ก็เลยว่า เอ้า เจ้าบูจักพอดียังไงบอ
ไม่รู้จักยังไงขี้เมา
เออเออ
อ่ะอย่าลืมนะครับฝาก
เออ
เออ
ช่องด้วยนะครับเฮียออสแฟมิลี่นะฮะอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่
อืม
เอาฝากช่องที่ละเอา
ฝากช่องนะครับเฮียออสแฟมิลี่นะครับผม
เออ
ฝากมาดูลูกๆผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
อืม ครับ
ไฮออสแฟมิลี่
อันนี้ฝากช่องด้วยนะครับช่องเสี่ยบอยหมูสดครับ
เจ้าไม่ต้องฝากแล้วเจ้าดังแล้ว เจ้าดังแล้ว
บอกเอากันแล้ว
เจ้าไม่ต้องฝากเจ้าก็ดังตัวนี้บ่เกิน5
บอก
มื้อเจ้าสิถึงหมื่น
บอก
sub อยู่แล้ว เนี่ย ต้องบอกว่าฝากช่องเอาฝากให้หน่อย
ต้องฝากช่องพวก
อ่ะ
ฝากให้หน่อย
ผมดิ
ยังไงก็ฝากช่องเพื่อนผมนะครับช่อง
เฮียออส
เฮียออสแฟมิลี่ครับตรงนี้ครับน้อง
แฟมิลี่
เฮียออสแฟมิลี่
ใหม่แล้วครับ อืม
ครับผมนี่แหละครับเฮียออสแฟมิลี่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะว่าโอ้ยทำไมเห็นผ่านกล้องอยู่นะผ่านไปผ่านมาอยู่นะใครหน้าคุ้นๆแต่จำไม่ได้
อืม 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 อืม
หน้าคุ้นๆอยู่ เอ้ายังไงก็ถ้ายังไงก็ไปดูนะครับว่าเคยผ่านช่องไหนบ้าง คนนี้คนดังเด้อ
ใช่สองคนนี้แหละอยู่ในตำบลนี่แหละผมอยู่ในโซนกุลคำเนาะอันนี้อยู่ตำบลหนองแวง
ครับ
อืมครับ
แต่ว่าคนนี้เป็นเพื่อนหลาน
อืม
เป็นเพื่อนหลานแล้วก็รู้จักกันเขาก็เอาเราถามเขาว่าเขารู้จัก เออเราก็โอเคเอาเขาก็ยังงงว่าเจ้ามาเจอพอดีกัน <laughs>
<laughs>
เจ้ามาเจอพอดีรู้จักพอดียัง
อืม
แต่ไม่เป็นไรวันนี้อ่ะ
รู้จักกันมา
เขาคนดังเนาะไม่มีใครไม่รู้จักหรอก เออ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับช่องผม
เขาคนดังเฉพาะในคนในพื้นที่ที่เขามาซื้อวัสดุก่อสร้างที่เขาเป็นคนดังในโซนรัศมีนี้เหรียญทองครับ
เออ โซ่พิสัยก็มีเหรียญทองเนี่ยเขามีหลายสาขาอุปกรณ์
ทอง เขาอาจจะไม่ดังในโลกโซเชียล YouTube อะไรนี่นะ
ก่อสร้างต่างๆ เออ
แต่เขาดังในคนข้างนอก
ไม่ได้อยากดังนะครับแต่ว่าอยากได้คนติดตาม
เนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณครับ
คนติดตามนะ โอ้เอายังไงฝากดันๆด้วยครับเหรียญทองโฮมพัดแฟมิลี่
ครับผม Family
เป็นบอ
ไปละ
เป็นบอเหรียญทองโฮมพัดแฟมิลี่สองเรา
เฮียออส Family เฮ้ยผมเปลี่ยนว่ะเฮ้ยช่องอย่าง
เฮียออสแฟมิลี่
เออเฮียออส Family
คลิปนี้ไม่มีค่าโฆษณาครับ แต่ว่าที่เราถ่ายเนี่ยคือ เพื่อนกันล้วนๆนะ
ได้ครับผม
เพื่อนกันล้วนๆ
ใช่
วันเนี้ยที่ผมมาถ่ายคุณ
อืม
ก็เพื่อนกันล้วนๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ นี่นะครับ
เอา
ผมขออนุญาตเนาะ
นั่นแหละไม่มีค่าโฆษณาอะไรแต่ว่าเรา
เออเฮ้ยบอกช่องผิดเลยช่องอะไรนะ
อ๋อช่องเฮียออสแฟมิลี่
เออ
เฮียออสแฟมิลี่
เฮียออสแฟมิลี่เอา
เกือบไปบอกช่องผิดเนาะ ช่องเฮียออสแฟมิลี่นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนผมไว้ด้วยนะคร
เอา
ไม่ผิดเด้อ
ับ
ครับเอานี่ครับบรรยากาศล่าสุด
ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ พี่น้องป้องปายสุภสุคนเนอะยังไงกับฝากเป็นกำลังใจกันครับพี่น้อง วันนี้แอดบนาก็ รู้จัก นะเฮียออสนะผ่านหลานเนี่ยแต่ว่าแกบอกว่าแกเป็นเพื่อนหลาน
บอก อืม
มานั่นที่นั่งคุยกัน
เรารู้จักกันก่อนแล้วเรามานั่งกินเหล้าด้วยกันเอ้ย
แต่ว่าถ้าไม่บอกว่าเป็นเพื่อนหลานไม่รู้จักกันเนี่ยกลับไปบ้านไปถามหลานหลานบอกว่าเออเป็นเพื่อน เออ
อืม
นั่นแหละก็เลยเอ้าเป็นเพื่อนหลานตัวนี่ นั่นแหละ
อืม
ก็เลยเอาโอเคเปิดใจกัน คุยกันยินดีต้อนรับนะ
เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
เป็นพี่เป็นน้องกันนั่งกินข้าวกินน้ำนี่นะ
ขนาดอยู่ไกลแค่ไหนยังมาเจอกันเลย
เออ
โลกมันกลม
โลกมันกลม นะฮะคนโซ่พิสัยให้กันเนี่ยข่อยอยู่โซ่พิสัย
บอก อันก็โซ่
เราก็อยู่พิสัย
บอก
เออ
อืม
แต่ว่าเราอ่ะ เนาะเรามาหาตะเวนนะซื้อ ขยับขยายธุรกิจของเราขยายสาขาที่นี่เนาะ นักธุรกิจก็อย่างว่าแหละ เสียภาพพจน์ปะ
ไม่เป็นไร ได้อยู่ ธุรกิจเล็กๆพอได้ใช้นี่
เพราะว่าเวลาเข้าไปที่ร้านของแกแกจะ
เอาเราก็ต้องมีฟอร์มเนาะ
อันนี้เล่นได้เหรอ
แต่ว่าตอนนี้คืออยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่
เอาพอได้เห็นคลิปนี้เราก็จะถือโทษโกรธซ่ากันเด้อ
โอ้
เฮากับเป็นพี่เป็นน้องกันครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ
อืม
จะได้ก็ได้กะเอา คันลูกน้องเราไม่เจอก็อย่าว่าโอ้ลูกพี่กูเป็นจังซี่บ่ <laughs> อย่าว่าให้เล่าเพราะว่าหน้าที่การงานเนาะ
น้องเป็นร้อยเลยนะดิ
เอาจังได๋ก็ฝากกันดูแลกันครับอ่ะ เนาะเฮียออสแฟมิลี่เนาะ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมนี่คือหน้าบ้านเสี่ยบอยครับ
ความประยุกต์เปลี่ยนกำแพงสูงเป็นยังไง